น้ำหนัก
เอาแล้วบ่าวเพชรเหมือนปลาใหญ่จะติดเบ็ดนะใหญ่ไหม
น้ำหนักเยอะนะ
โอ้ เหมือนหนักมากเลยอ่ะ ดูคันเบ็ดกงเลยอ่ะหนัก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 
โอ้ยปลาอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไร
เฮ้ย
นี่ฮะ
ใบปอมาอีกแล
ใบปอ้นะฮะตอนเช้า
วโอ้โหสุดยอดเลย ดีดีดีพี่เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
แหม
เฮ้ยดำดำอ่ะดำใหญ่เลยนะ เฮ้ยทำไมมันสีนั้นน่ะ สีเขียวๆสีน้ำเงินน่ะ เฮ้ยจริงๆนะ มันดิด
ปลาอะไรวะ
โอ้ยเหมือนเราแป๊บเดียวกินแป๊บเดียวกินนะ แทบไม่ได้หยุดพักเลยเนี่ย นี่คือบรรยากาศที่เรากำลังลงเรือนะครับขนสัมภาระที่จะไป ยังกระเตง นะครับ นี้ผมกับพี่หนุ่มก็ได้มานั่งอยู่ที่เรือนะครับ ส่วนบ่าวเพชรอยู่หัวเรือนะครับนี่ก็จะเป็นท่าเรือนะครับลงมาก็จะมีเรือของเจ้าของแพเขาจอดไว้รออยู่แล้วนะครับของมาแล้วเราก็เตรียมตัวออกเดินทางได้เลย นี่แหละครับคือกระเตงที่เราจะมาพักกันวันนี้ <laughs> มาตกปลา เหมือนมันลอย เคว้งคว้างอยู่หลังเดียวเลยนะเนี่ย <laughs>
ครับ
น้ำจะขึ้นถึงนี่เลยนะเขาบอกอะประมาณนี้เลยนะ
ไอ เห็นลอยอยู่ปะน่ะ
มี นะ <laughs> เราต้องขนของขึ้นช่วยกันก่อน
โอ้ย
นะ โอ้สูงเหมือนกันนะเนี่ยคัน
นี่ถ้ามาช่วงเย็นเนี่ยจะง่ายกว่า ใช่ไหมน้ำมันจะตรงนี้ไง
ช่วงน้ำมันขึ้น
เอาเป็นทอด อย่างไฟกลางคืนเนี่ย มันก็เปิดได้ทั้งคืน
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมบ่าวเคนบ่าวเพชรแล้วก็บ่าวหนุ่มนะครับเรา3คนมาอยู่ที่กระเตงกลางทะเลที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับ
หนุ่มครับ
บรรยากาศของกระเตงนะครับก็จะเป็นแบบหลังเดี่ยวๆนะครับอยู่ห่างจากชายฝั่งมาประมาณ 3-4 กิโลได้นะครับ ไปดูข้างบนนะครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ วันนี้พี่หนุ่มกำลังทำอะไรพี่หนุ่ม
กำลังทำเหยื่อฮะเหยื่อปลา เป็นสูตรลับเฉพาะ
เอาอะไรมาทำเหยื่อน่ะ
ม้ามฮะม้าม
อ๋อ
เพราะว่าสมแล้วก็บอกปลากินดีนี่เพิ่งลองครั้งแรกเหมือนกันฮะ เดี๋ยวลองดูว่าวันนี้ได้ปลากี่ตัว
อ่าฮะ
อืม
ก็เหยื่อของเราก็จะมีสูตรหมักนะครับพี่หนุ่มเขาเป็นคนทำสูตรหมักเองนะครับ
หมัก
แล้วก็ เหยื่อที่เราจะมาใช้ตกปลาวันนี้นะครับ ก็จะมีปลาหมึกสด นี่ปลาหมึกสดที่ซื้อมา1 กิโลนะครับ แล้วก็กุ้ง1 กิโลนะครับ กุ้งสด อันนี้เป็นหนอนแดงนะครับ หนอนแดง เป็นแดงๆเหมือนพยาธิเลย
โอ้ ของแท้ตัวนี้
ดูบ่าวเพชรครับบ่าวเพชรกำลังนอนเปลแบบสบายใจเลยนะครับ บรรยากาศก็ดีดี ไอ้บ่าวเพชรพาดูหน่อยดิ
โอ้ยกำลังมีแฮงเลยฮะ <laughs> อ่ะโอเคสำหรับกระเตงที่นี่ครับผมก็บรรยากาศถือว่า
<laughs>
เกรดพรีเมียมเลยนะครับผมที่นี่ดีมากๆครับผม แต่ถ้ามาช่วงเช้าน้ำจะลงครับผมถ้าจะตกปลาก็ต้องเป็นช่วงบ่ายนะครับผมน้ำขึ้น แล้วก็ที่นี่นะครับผม ก็จะมีอุปกรณ์ให้ไม่ว่าจะเป็นน้ำจืดครับผมถังน้ำแข็งอย่างเงี้ยครับผมมีให้หมดเลย แล้วก็มีที่นอนให้มีเสื่อมีเดี๋ยวดูภายในดูครับผมดูภายในหน่อยนึง สำหรับเครื่องครัวครับผมมีเตาแก๊ส มีหม้อกระทะครับผมเครื่องปรุงครับผมมีให้หมดเลย แล้วก็มีแก้วน้ำสำหรับท่านที่จะมาฉลองกันครับผม drinking ครับผมพวกเบียร์พวก แอลกอฮอล์ครับผมแล้วก็จะมีพวก จาน ครับผมถ้วยจานช้อนครบหมดทุกอย่างครับผมท่านมาก็มา แต่ตัวแล้วก็เครื่องดื่ม แล้วก็ของกินแล้วก็ ถ้าตกเบ็ดก็เอาเบ็ดมาด้วยครับผมห้องนอนก็จะมีครับผม ทั้งชุดเป็นโซลาร์เซลล์หมดนะครับผมที่นี่มีทีวีให้ดูมีที่ชาร์จแบตเตอรี่ให้ครับผม สำหรับท่านที่ จะชาร์จโทรศัพท์ครับผมก็อย่าลืมสาย USB มาด้วยนะครับผมเพื่อที่จะชาร์จแบตที่นี่ครับผมแล้วก็มีที่นอนนี่ถือว่าครบเลยครับผมบรรยากาศครับมากันเป็นครอบครัวมาเป็นคู่ครับผมหรือจะมาเดี่ยวก็ได้มาปฏิบัติธรรมที่นี่ก็โอเคครับบรรยากาศ ถือว่าใช้ได้เหมือนกันครับผมที่นี่สร้างสมาธิได้ดี หลังคาเป็นหลังคากระเบื้องครับผมไม่ใช่เมทัลชีตนะครับผมก็จะให้ความรู้สึกว่าไม่ร้อนครับผมรู้สึกเย็นลมพัดเข้าตลอด 24 ชั่วโมงหน้าต่างปิดนะปิดได้นะครับผมถ้าลมฝนมาปิดหน้าต่างปุ๊บฝนก็ไม่สาดเข้ามาแล้วครับผมส่วน รอบข้างนะครับผมเดินได้รอบเลยนะครับเดินได้รอบเลย เดินได้รอบ ห้องพักนี้เลยนะครับผม ดูภายนอก อันนี้สำหรับภายในนะครับถือว่าโอเคครับบรรยากาศดีถือว่าให้ครบทุกอย่างเลยครับผม ภายนอกก็จะมีห้องน้ำนะครับผมห้องน้ำก็จะแบ่งแยกเป็นน้ำจืดให้ ครับผม ห้องน้ำเป็น แบบลาดนะครับผมแต่ก็แบบเป็นนั่งสบายเหมือนกันห้องน้ำสะอาดสะอ้านถือว่าโอเคมากครับ สำหรับท่านที่มาครับผมก็ช่วยกันรักษาหน่อยหนึ่งนะครับผมความสะอาด ท่านมา ไม่เฉพาะท่านนะครับผมแล้วก็มีท่านอื่นมาครับผมช่วยกันหน่อยหนึ่งน้ำยาล้างจานก็มีครบหมดครับผม มีเตามีที่ย่างปลาด้วยครับผม นี่ บรรยากาศดีครับผมที่นี่นี่เห็นไหมครับอุ้ยมีปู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  เห็นไหมปูเพื่อนนะปูปู นะปูทะเลเห็นไหมน่ะนั่นนั่น
เห็นอยู่เห็นอยู่ ปูเล็ก
นี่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 โอ้ยไม่ใช่ตัวเล็กนะตัวใหญ่นะเนี่ย
โอ้เยอะนะ
หลายตัวนะเนี่ย
เอาปืนมาดีเลยเนี่ย
โอ้ย
พี่หนุ่มจะเอาปืนมายิงปูนี่นะ
โอ้โห ตอนนี้ก็วางเบ็ดไว้นะครับผมอยู่กับโคลนครับผมไม่ใช่น้ำนะ นู่นน้ำครับนี่โคลน รับรองว่า จะเอาปูหรือเอาปลาเนี่ยไม่รู้เนี่ยเอา
<laughs>
ถ้าเป็นอีสานก็บอกว่าหาไส้เดือนไม่ได้เลยเนี่ยอย่างเงี้ย
เออ
ปูก็ตัวใหญ่นั่นน่ะโอ้ย
ใช่ใช่
แหม สุดยอดเลย อ่ะโอเคครับผม
ช่วงนี้น้ำแห้งครับทุกคน ตอนนี้น้ำกำลังขึ้นมาแล้วนะครับ มองเห็นอยู่ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นดินพื้นโคลนนะครับ ในระหว่างที่รอน้ำบ่าวเพชรก็กำลังประกอบเบ็ดอยู่ พี่หนุ่มทำอะไรอ่ะ
อ๋อพี่หนุ่มกำลังดูน้ำกำลังมาอยู่ฮะ <laughs> รอ
จะพาไปดูน้ำนะครับ น้ำเวลามันขึ้นมามันจะขึ้นเร็วมาก เดี๋ยวผมจะพาลงไปดูข้างล่างนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ เวลาน้ำมันแห้งลงไปเนี่ย มันมีความสูง มากน้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวจะพาลงไปดูกันนะครับ ตอนนี้ผมกำลังจะ ปีนบันไดลงไปนะครับ ถึงชั้นล่างสุดของกระเตงที่นี่นะครับ เอาแค่นี้พอเนาะ ไม่ลงไปลึกนะครับ เดี๋ยวมันเปื้อนโคลน ก็จากพื้น น้ำขึ้นไปถึงข้างบนน่าจะประมาณสัก3 เมตรได้นะครับเท่าที่ดูจากสายตานะครับ
เคนลงจับปูหน่อยเร็วนะน่ะปูอ่ะปูเร็วเร็วเร็วลงเลยลงเลย
ปูเล็กปูเล็ก ที่นี่ปูเยอะมากครับ แต่ว่าตัวไม่ใหญ่นะ
ฮะ
เป็นปูเล็กๆ
ปูใหญ่ไหม
ตัวใหญ่เยอะนะเนี่ยเพียบเลย
นู่นน่ะ เต็มเลยอ่ะ
ถ้ายิงปืน
พี่หนุ่มลงไหมพี่หนุ่มถอดกางเกงเร็วพี่ ลงเลย
พี่หนุ่มถอดกางเกงมา
โอ้ยแม่
จับปูมาย่าง
ลงเลยพี่ เล่นโคลนไปก่อนพี่
<laughs> เวลาน้ำมันขึ้นมานะครับ เห็นเขาบอกว่าน่าจะประมาณเนี้ย เกือบถึงพื้นตรงไม้ตรงนั้น
สูงธรรมดาแหละก็สูงเลยแหละ
พี่หนุ่มน้ำมาแล้วใช่ไหม
ใช่ฮะ
ไหนไหน
โอ้ตอนนี้กำลังทยอยขึ้นมาครับตอนนี้ฮะ
เห็นน้ำแล้วนี่ เหมือนมันขึ้นเร็วเหมือนกันเนาะ
เออ
ตอนขึ้นมา
ผมก็บอกว่าเราจะขึ้นดีๆปุ๊บหรือเวลาลงมันก็ลงไป
ปลามันจะมาพร้อมกับน้ำ ฝนก็จะมานู่นน่ะมืดมาแล้ว
จะตกกลางสายฝนเนี่ย มันโอเคไหม
<laughs> ขณะนี้เป็นเวลา 4:30 รู้สึกว่าลมกับฝนจะมาพร้อมกันนะครับ ลมก็แรงมากๆเลย ไม่รู้เราจะตกปลากันได้ไหมเนี่ย เราดูต่อไป โอ้ยแล้วพี่หนุ่ม
ปลาอะไรปลาอะไรเอ่ย
กินแล้วใช่ไหมพี่หนุ่ม
กินแล้วกินแล้วเอา
เอาลองหมุนดูสิ
โอเคโอ้
ปลาอะไรอ่ะ
โอ้ปลากดฮะ
โอ
โอ้ย้นี่เหยื่อไปเหยื่อหนอนแดงนะฮะโอเค
อันนี้ผลงานของพี่หนุ่มตัวแรกเลยนะใช่ไหม
โอ้ยตัวแรกในชีวิต
สุดยอดสุดยอด
นี่นะฮะเนี่ย
โชว์ปลาหน่อย
เนี่ย
ปรากฏเหยื่อหนอนแดง
ปรากฏเยอะมากเลยที่นี่
ไหนพี่หนุ่มไหนอยู่ไหน
เนี่ย
โอ
โอ้
ยหมาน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 
้ยเนี่ย หมานะฮะตัวนี้ตัวใหญ่แล้วฮะ
ปรากฏอุ้ยสีเหลืองเลยเนาะ สีเหลืองเลยตัวเนี้ย
เนี่ยอันนี้ตัวใหญ่น่าจะตัวใหญ่สุดวันนี้แหละฮะ
โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด สุดยอดสุดยอดพี่หนุ่มสุดยอดเลย
ทั้งหมดตอนนี้นะฮะประมาณชั่วโมงกว่าที่เราตกมานะฮะเราได้ประมาณ7
โอเค
ตัวตอนนี้นะฮะ เดี๋ยวจะเม้น
เป็นปลาอะไรพี่หนุ่ม
ปรากฏหมดเลยฮะวันนี้
ตัวใหญ่นะ
ได้ตัวใหญ่พรุ่งนี้น้ำกำลังวน ก็เลยเดี๋ยวว่าจะทำเมนูคือเป็นฉู่ฉี่ปลากดนะฮะโดยฝีมือของกุ๊กหนุ่มนะครับ
โอ้โหเช้านี้
เช้านี้
บ่าวเพชรได้ปลาแปลกๆอุ้ยนี่ปลาอะไรเนี่ย
ปลาใบปอใบปอเรียกปลาใบปอ
ใช่เหรอ
เฮ้ยปลาอะไรเพื่อน
ไม่รู้ชื่อเหมือนกัน
ปลาใบปอเปล่าที่เขาบอกตัวแบนๆอ่ะเออสุดยอด
ปลาใบปอเนี่ยปลาใบปอ
อืม
เลยสวยงามมากเลยอ่ะ
ปล่อยดีเนาะ
ฝีมือบ่าวเพชรเช้านี้
ปล่อยเลยไหม <laughs> โอเค
จะปล่อยเลยเหรอเสียดาย
อืม เราก็ได้เยอะแล้วเนี่ยอุ้ย
สวยงามเนาะ
เฮ้ยเอากินนี่ไปปล่อยทำไม
มันคือปลาทะเล อืม
หลังจากที่เราได้ปลาใบปอไปเมื่อสักครู่นี้นะครับบ่าวเพชรก็เหมือนจะได้ปลากดอีกตัวหนึ่งแต่เช้าเลยโอ้ยตัวใหญ่นะเนี่ย
โอ้ตัวใหญ่มากเลยฮะตัวนี้ เบอร์เริ่มเลยฮะ
โอ้ปลากด ทะเล
ปลาทะเล
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่นี่ตัวใหญ่
หมานอ่ะเช้านี้นะ
หมาน
สองตัวเรียงกันเลย
เมื่อคืนก็ทำกับข้าวไปเยอะแล้ว
เออ หรือว่ามันจะกินช่วงเช้าๆนะ พี่หนุ่มเป็นคนเยอะปลาน่าจะตัวใหญ่นะตัวเนี้ย
ไอตัวฮะ โอ้ไม่ใหญ่เท่าไหร่ฮะ
ดึงขึ้นมาพี่ดึงขึ้นมาเลย
เฮ้ย
เฮ้ย โดนอะไรอ่ะอ๋อขาพี่ไปโดน
น่า จะปลาติดแน่เลย
จริงเหรอพี่
นี่ฮะ
ใบปอมาอีกแล
ใบปอ้นะฮะตอนเช้า
วโอ้โหสุดยอดเลย ดีดีดีพี่เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ฝีมือพี่หนุ่มครับฝีมือพี่หนุ่ม
เฮ้ยลงลากตัวนี้ดิ
มันดึงเหรอพี่เมื่อกี้เนี่ย
ไม่มาดึง
โอเคโอเค
ฮะ
เมื่อกี้มันโดนขาพี่ปะ โอ้พี่หนุ่ม เฮ้ยหนักๆอยู่นะพี่ น่าจะได้โอ้ย
ฮะเมื่อกี้มันดึงอยู่โอ้ยตัวเริ่มเลยอ่ะ
โอ้บ่าวเคนนะครับบ่าวเคนมาแล้วแต้มแรก
อ๋อ
ตัวแรก
เช้านี้
ตัวแรกตัวแรก
หนอนแดงหนอนแดง
ยอด
โอ้ยตัวใหญ่มากเลยนะเนี่ย
เออเฮ้ยใหญ่นะ
หนอนแดงเหยื่อหนอนแดง
เออใช้ได้อยู่โอ้โหเริ่มเลยตัวใหญ่
โอเค โอ้โห นี่เหยื่อหนอนแดงนะครับ นี่
ตัวใหญ่ตัวเนี้ย
เหมือนพยาธิตัวตืดเลยอ่ะ <laughs> โอ้โห
เห <laughs> มือนไม่ใช่ตัวตื่นจริงๆแล้วเวลาจับปุ๊บเนี่ยมันจะเนี่ยพ่นพิษออกมาเป็นไอเนี่ยฮะ
ดูพี่น้อง
เป็นเมือก แม่งลื่น มันต้องใส่ฝีมือจริงๆนะ
เอาละครับตอนนี้ เหมือนที่มีปลาใหญ่มาติดเบ็ด บ่าวเพชรต้องร้องลั่นเลยนะครับโอ้โหดูคันเบ็ดดูคันเบ็ด
นะ โอ้ยโค้งนะ
ดูคันเบ็ดดูคันเบ็ด
โอ
ป้ลา
ย
โอ้โห
ปรากฏว่าเป็นปลากดโอ้โห
ปรากฏเหมือนเดิมฮะ
ดึงค่าแรงไง
โอ้ยนึกว่าตัวใหญ่มาก
เอาไม่เป็นไรยอดรวมก็ได้เยอะอยู่นะเช้านี้
เออ โอเค
เฮ้ย
แล้ว
เอาเลย โอ้ยท่าทางจะตัวใหญ่เฮ้ย
ตัวใหญ่ฮะหนอน
โอ้โหได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ย ปลาอะไร เฮ้ย
ปลาตัวเล็ก
มาลุ้นกันดู
ดึงซัด นั่นเลยโอ
โอ้
้
ปรากฏอีกแล้ว
ย
ย
ปรากฏเหมือนเดิมตัวเล็ก
อ๋อ โอ้ต้องหมด
ดึงซัดแบบแรงเลย
เออ
ๆแรงเลย
นี่คือบรรยากาศนะครับโอ้เอาแล้วแล้วแล้วโน่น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 เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ใช่ไหม
ไหน ได้ วิ่งเลย
ก็ไม่แน่นะก็ไม่แน่นะน่าจะใช่อยู่นะ หรือว่าพี่หนุ่มเหยียบพื้นกระดาน
ยัง
นี่คือบรรยากาศของไต๋ป้องนะครับ
เอง
กระเตงไต๋ป้อมบ้านแหลมครับผมที่นี่ก็โอเคบรรยากาศดีครับผม แต่ที่นี่
น้ำเป็นดีปลา
ถือว่าเยี่ยมมากๆในเรื่องของสถานที่ครับ สะอาดสะอ้านถูกใจมากๆมาแล้วไม่ผิดหวังครับที่นี่ครับ
ฝั่งนู้นไม่ค่อยจะนี่
โอ้ยปลาอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยแต่ว่ามันเบามากเลยมันไม่ค่อยหนัก
อ้าว <laughs>
โอ้ยเหมือนเดิมฮะปรากฏ
อ๋อตัวไม่ใหญ่
ฝั่งนี้ก็มี แต่ตัวเล็กนิดเดียวฮะตอนนี้ ฝั่งนี้ก็มีแต่เราไม่รู้ว่า
อ่ะเอาปลาออกเลย ก็เป็นปลากดนะครับ
ตัวเล็กนิดเดียว ปรากฏ
ฝีมือพี่หนุ่ม
ตัวใหญ่ไหม
เฮ้ยปรากฏตัวเล็ก ไปทอด หนอนแดง
<laughs> อุ้ย
โอ้ย
หนักไหม
หนัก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 
โอ้ยปลาอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้ยตัวกดเบลอเลยอ่ะ
เฮ้ยปลาอะไร
ปลากด
ทำไมรอบตัวนี้มันฝืดๆไงไม่รู้
เออดึงหมุนหมุนไปเลยหมุนไปเลยหมุนไปเลย หมุนเลยหมุนเลย เออเอา
เฮ้ยหนักนะ
โอ้ยเบลอเลยสูสีกับ
โอ้
เฮ้ย
ตัวเมื่อกี้เลย
เออโอ้
จริงเหรอ
เออ
หมุนไม่ไปเลย
เนี่ย
เออเอาขึ้นมาเลย
ชึบ
โอ
โอ้้ น้ำหนักมากโอ
เฮ้ย้
ย
เอารถ
เฮ้ยเรียบร้อย
โอ้มีหน้ามันดึงไม่มามันพันกันอยู่ตรงนี้นี่นี่
ไหน
นี่ไง
โอ้ย
อ๋อ
เพราะว่า
เฮ้ย เฮ้ยเห็นแล้ว เฮ้ยตัวใหญ่ไหม
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
โอ้ย
ดูคันเบ็ดดิตรงเลยเห็นปะ
โอ้โห
เนี่ย มาลุ้นกันครับว่าปลาอะไร
ปรากฏเอา
<laughs> มันไม่น่าจะเป็นปลาอื่นนะ
<laughs>
ยังไม่รู้พี่หนุ่ม
เฮ้ยยังไม่ขึ้นน้ำเลยเฮ้ยไม่ขึ้นน้ำเลยว่ะ
โอ้ยไม่มาขึ้นเลยอ่ะ ยังไม่ขึ้นเลยอ่ะโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวใหญ่นะเนี่ยมาแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ย
<laughs>
เป็นอะไร
เฮ้ยไม่ขึ้นน้ำเลยโอ้ยปรากฏเอ้ย
โอ้ยตัวใหญ่ว่ะ
เฮ้ย เอา
โอ้ยตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
ปรากฏเบลอเลยครับ สูสีกับตัวเบลอเมื่อกี้เนี่ย
เออนี่ตัวใหญ่
นี่ตัวใหญ่เนาะนี่เนาะ
รุ่นนี้มาแต่ตัวใหญ่ฮะ
สุดยอดเลย
โอ้
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ว้าว
ไอ้ช่วงเช้ากินดีมากเลยวันนี้
เฮ้ยมันจะมาแต่ตัวใหญ่นะช่วงนี้
อืม
มา2ตัวโล2ตัวโลเลยนะเนี่ย จะเตรียมกระมังแล้ว <laughs> นะโอเค
ได้
จัดไป
เฮ้ยติดว่ะ
ปิดไหม
ติด
ปลาอะไร
อันเดิม
อะไรปรากฏ
อันเดิม
ก็กดโอ๊ย
เดิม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 
ในไซส์กำปั้นครับ
เล็ก
โอเค อีกหนึ่งแต้มครับ
กินดีไว้ช่วงนี้ เหมือนมีดึงแล้วนะ เหมือนดึงแล้วนะเนี่ยดูครับทุกคน เนี่ยปลายเบ็ด
พี่น้องทางนี้แล้วพี่
โดนดึง
ไหน
เร็วเร็วเนี่ยคันเนี้ย
ดึด ดึดดึดดึด
ไหน
เร็วเร็วเนี่ย
ดึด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 
ทะเลเหรอ
เอาพี่หนุ่มเอา
อ้าว
พี่หนุ่มเป็นคนดึงเอา
เยอะมาหน่อยครับ
ติดไหมพี่
โอ้ยน่าจะเป็นปลาบึกหรือปลาฉลามฮะ ตัวมันใหญ่มากโอ้ยโค้งเลยฮะ
หนักไหมพี่หนักไหม หนักไหม
เพราะไม่ได้หนักเลย
เอาเหรอ
น่าจะเป็นปลากดเหมือนเดิม
แต่คิดว่าติดไหม
ติด
ติดใช่ไหม หมุนมาเรื่อยๆหมุนมาเรื่อยๆมาลุ้นกันครับว่าเป็นปลาอะไรเหมือนมันเกี่ยวกันนะพี่หนุ่มเกี่ยวอีกหลังนึง
นะฮะ เหรอ
เชือกมันอะ ทำไมมันพันกันอย่างนั้นนะ
อ๋อโอเคมันมาทางนี้
พันไปหลังนู้นอีก เย้มาแล้วมาแล้วเห็นไหมนั่นน่ะนั่นน่ะ
เอ้ย
ดึงขึ้นมาเลย
ดูได้มันเกี่ยวอันนี้ปะ เห็นปะ
เดี๋ยวนะ
ดูเบ็ดดิ
มันพันกันกับหลังนู้นอ่ะ
เอาขึ้นมาเลยเอาขึ้นมาเลย
พี่หนุ่มขึ้นมาเลย
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
หมุนมาเลยหมุนมาเลย
โอ้โหตัวใหญ่เหมือนกันนะฮะตัวนี้ฮะโอ้โห
ปราก
มานะ
ฏว่าเป็นปลากด <laughs> เหมือนเดิม
เป็นปลากด เป็นดงปลากดเลยเนี่ย
<laughs> ดงปลากด
โอ้โหตัวช่วงเช้าเนี่ยมีแต่ตัวใหญ่ๆนะ
นะ ก็โอเคอยู่นะ
นะ เยอะกันไม่ทันเลยฮะตอนนี้
เหยื่อปลาหมึกอันนี้ก็เหยื่อปลาหมึกเนาะ
ปลาหมึกก็กินดี
เออปลาหมึกกินดี
ปลา
ริบบิ้นก็กินดี
เรียกว่าถ้า ดูแล้วนะปลาหมึกริบบิ้นฮะ
พี่หนุ่มลองใส่สองอันเลยไม่ริบบิ้นนะมันจะกินยังไง
อืม เร็ว
ติดใช่ไหม หนักดีไหม
หนักอยู่นะ
วันนี้ก็ได้มาเว้ย
อ่ะ
เดิมอ่ะ
อ๋อปรากฏใช่ไหมพี่หนุ่มโอ้
โอ้ยแต่อันนี้
อยากให้ปลาอื่นบ้างอะนะ
ลูกปรากฏฮะ อันนี้ปรากฏ
<laughs> เอาคันนี้ก็โดนเหมือนกันเนี่ย
โอ้ย มันกินดีมากเลยฮะช่วงเช้าโอ้โหตาย
มาแล้วมาแล้วปรากฏ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โหนี่ก็ปรากฏ
โอ้ยนี่ก็โดน
เอา
นี่มาเนี่ย
โอ้ตัวใหญ่นะ
โอ้ย โอ้ยเบลอเลยมันจะ
โอ้ย
โอ้โหตัวเนี้ย
โอ้ยน่าจะใหญ่สุดฮะตัวนี้
ยอดเลยเย
โอ้โห้
ผลงาน ปรากฏใหญ่
ไซส์เกือบโลทั้งหมดเลยนะมา
นะ
4-5 ตัวเนี่ย
เฮ้ยใส่ถังใหม่ดิ
ที่นี่ไต๋ป้องนะครับไต๋ป้องครับผม
โอ้ย โอ้ยใส่ป้องโอเคฮะ นี่
กระเตงไต๋ป้อง
มันเป็นไต๋ป้อง
อำเภอบ้านแหลมนะครับ โอ้
เฮ้ย
น้ำหนักโอเคนะ
เอาแล้วบ่าวเพชรเหมือนปลาใหญ่จะติดเบ็ดนะใหญ่ไหม
น้ำหนักเยอะนะ
โอ้ เหมือนหนักมากเลยอ่ะ ดูคันเบ็ดกงเลยอ่ะ โอ้
โอ้
อุ้ย
เฮ้ยสู้เว้ย
ปลาอะไรนะ
สู้เว้ย
ปลาอะไรเพื่อน จะบอกว่าเป็นปลากดนะ
โอ้ ปรากฏเหมือนเดิม
โอ้ตัวใหญ่อยู่ตัวใหญ่อยู่ โอ้โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ตัวนี้ก็ใหญ่ ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย เกือบกิโล <laughs> ได้อยู่ มีตัวใหญ่มากปรากฏ
เตรียมกระมังแล้วอ่ะ
เออ
เตรียมกระมังแล้ว
โอ้
ปรากฏใหญ่พี่หนุ่ม
ฮะ
ปรากฏใหญ่
โอ้ย
ตัวนี้ก็ใหญ่นะ
ใหญ่ดิ
แข็ง โอ้ยเหมือนเราแป๊บเดียวกินแป๊บเดียวกินนะ แทบไม่ได้หยุดพักเลยเนี่ย กินดีมากเลยอ่ะ
เตรียมกระมังแล้วเนี่ย
โอ
ฝั่งนี้
เคโอเคมาลุ้นต่อไปว่าเราจะได้ปลาอื่นไหมเนี่ย
เรากำลัง
ได้แต่ปลากด
มีแต่ปรากฏเนี่ย
หาปลาแปลกหาปลาแปลกตอนนี้
อยากได้ปลาแปลกแล้วตอนนี้
สงสัยต้องเอาไส้เทียมแล้วก็
กุ้งลองดู
ปล่อยมาผมลอง
ลอง
อ่ะเราดูอาหารเช้ากันนะครับวันนี้ ก็จะมีกุ้งมีหมึกลวก แล้วก็มาม่าใส่ไข่นะครับนี่
อร่อยอร่อย
ปลาได้เยอะแต่เราไม่กินนะครับวันนี้ <laughs> ปลาได้เยอะมากได้กระมังเลยนะ
เยอะมาก
วันนี้ แต่อาหารโปรดก็คือมาม่าครับนี่หนึ่งกระมังเต็มๆเลยครับวันนี้ โอเคเดี๋ยวเราอุ้ยปลากินปลากิน
หลังไหนอ่ะ
หลังเนี่ยนะเคนมาสิ
มันดึงรอดมาอยู่นะเมื่อกี้เนี่ย
เนี่ย อ๋อนี่กระตุกกระตุกตุกไงมาเลยเพื่อน
เอาเลยเหรอ
เอาเลย
มา ปลากินดีมากเลยเช้านี้นี่เวลาจะกินข้าวทีไรปลากินตลอดเลย
เนี่ยเขาจะบอก ลากไปแล้วลากไปแล้วโอเค ยังไง
เออใช่ใช่ใช่ ขออย่าเป็นปลากดนะ
ปรากฏเหรอ
ไม่รู้ <laughs> ก็น่าจะเป็นปลากดนั่นแหละเราว่าแต่ตัวไม่ใหญ่หรอกเบาๆ
อ่า ขอให้เป็นพันธุ์อื่นบ้าง
เออขอให้เป็นพันธุ์อื่นบ้างนะมีแต่ปลากด
เฮ้ยยังไง
ปลาตะกัว
ปลาอะไร ฮะ
ปลาตะกัว
เฮ้ย
ยิง
โอ้ย
ปลาตะกัว
<laughs> อ่ะเปล่าครับ
เปล่า ในระหว่างกำลังกินข้าวอยู่นะครับมีปลาดึงเบ็ดบ่าวเพชรวิ่งงูหลับตับไหม <laughs> หนักปะ
หนักเยอะหนักเยอะ
ปลาอะไรนะ ขออย่างเดียวอย่าเป็นปลากดแล้วกัน
โอ้ได้ ภาวนาอย่างนี้
<laughs> อยากเห็นปลาแปลกๆบ้างอะ ปลาอื่นอื่นอะ เฮ้ยดำๆอะดำใหญ่เลยนะ เฮ้ยทำไมมันสีนั้นน่ะ สีเขียวๆสีน้ำเงินน่ะ เฮ้ยจริงๆนะ มันติด
ปลาอะไรวะ
ขยะหรือเปล่า ถุงพลาสติก
โอ้ยปลาผ้า
<laughs> ปลาผ้าปลาผ้าโอ้ย
ตอนนี้เราก็กำลังกลับกันนะครับ ดูวิว
น้ำใกล้จะแห้งแล้วต้องรีบไปก่อน เดี๋ยวเรือมาไม่ไปไม่ได้
ตอนนี้กำลังเดินทางกลับนะครับ โอ้ยวิวดีมากเลยฮะช่วงประมาณ 10 โมงเช้านะฮะน้ำก็เริ่มจะ ทยอยนะฮะไหลลงสู่ทะเล เวิ้งว้างดื่มด่ำกับธรรมชาติ
เดี๋ยวมาอีก2 คนใช่ไหม
อ๋อข้างหลังมาอีก2 คนนะมาเป็นคู่คู่ กระเตงละคู่กระเตงละคู่
ท่านที่สนใจติดต่อไต๋ป้อง
เนี่ยฮะ
ป้องเบอร์อะไร 088 862 8920
นะฮะอย่าลืม
ท่านที่สนใจจะมานะครับติดต่อที่เบอร์นี้ได้เลย
ไต๋ป้องไต๋ป้อง
ไต๋ป้องไต๋ป้อง
ต้องนัดล่วงหน้าหน่อยนะครับเพราะว่ามีคิวยาวนะฮะ
บรรยากาศดีปลาเยอะ
แต่บรรยากาศดีประทับใจพี่ปลาเยอะมากตอนเช้าโอ้ยจับแทบไม่ทัน
And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless.
Then it's your chance to be ruthless.
เอาละครับทุกคนหลังจากที่เราไปเที่ยวตกปลาบนกระเตงในทะเลแล้วนะครับ ผมบ่าวเคนจะลองไปสอบถาม ความรู้สึกกับพี่หนุ่มแล้วก็บ่าวเพชรดูว่าเป็นอย่างไรนะครับ กับกระเตงแห่งนี้นะครับ พี่หนุ่มเป็นอย่างไรบ้างพี่หนุ่ม
อ๋อ
ความรู้สึก
อ๋อวันนี้นะฮะผมว่าประทับใจในการดูแลของทางพี่เขานะฮะที่เป็นเจ้าของกระเตงนะฮะแล้วก็ในส่วนเหนือคือว่ามันเปลี่ยนบรรยากาศใหม่ๆยังไม่เคยมาแล้วก็ ผมอยากแนะนำนะฮะว่าถ้าสมมติว่ามาแล้วเนี่ยเราก็ ต้องเป็นลุยๆฮะใช่ไหมครับเพราะว่าบางทีปลามันขึ้นในบางช่วงน้ำขึ้นน้ำลง แต่ว่าวันนี้มาถือว่าประทับใจในช่วงเช้าโอ้โหปลาเยอะมากจนจับแทบไม่ทันเลยฮะ นะฮะอันนี้ก็ถือประสบการณ์ใหม่นะฮะแล้วผมก็แนะนำเพื่อนๆนะฮะก็มาเปลี่ยนบรรยากาศนะฮะมาใช้ชีวิตที่มากันอยู่กลางทะเลเหมือนโดดเดี่ยวเดียวดายแล้วชีวิตเราปลอดโปร่งมันโล่งเลยฮะผมแนะนำครับขอบคุณครับ
อืม โอเค
นะฮะ
แล้วบ่าวเพชรเป็นอย่างไรบ้างบ่าวเพชร
ก็ตื่นเต้นสำหรับมาที่นี่ก็เป็นครั้งแรกนะครับผมสำหรับการมาแต่ก็ ถือว่าประทับใจ ในเรื่องของการบริการของไต๋ป้อง
อืม
แล้วก็
อ่า
ที่พัก สะอาดสะอ้านดี ส่วนเรื่องของการตกปลา ปลาเนี่ยก็จะได้เฉพาะช่วงเวลามีน้ำแต่ช่วงที่เรารอแล้วก็รอตามเวลาหน่อยหนึ่งแล้วกันครับผม แต่ว่าไม่ผิดหวังครับผมสำหรับที่นี่ถือว่าโอเคบริการเยี่ยมดีครับผมสถานที่เหมาะสำหรับท่านที่จะมานะครับผมก็ให้ แจ้งทางไต๋ป้องก่อนนะครับผมล่วงหน้าอย่างน้อยก็
จอง
สัก2 วัน 3 วันอย่างเงี้ยเพราะว่าคิวเขาเยอะครับผมแต่มารับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับผม
โอเค เอาละครับสำหรับวันนี้ทีมงานkhayaitourของเราผมบ่าวเคนบ่าวเพชรแล้วก็พี่หนุ่มสุดหล่อนะครับต้องขอลากันไปก่อนขอขอบคุณสำหรับการติดตามช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Then it's your chance to be ruthless. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget.